อิมพีเรียลเวิลด์สำโรงชั้นหนึ่งค่ะ ตรงนี้รอนะคะ รอแป๊บหนึ่ง เซนเซ่น ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ ธนาคารกสิกรไทย บรรยากาศในอิมพีเรียลสำโรงชั้นหนึ่งนะคะ เดลี่ควีนเนี่ย มาทีไรนะ คนรอหน้าร้านทุกทีเลย เพื่อนๆมันมีเมนูอะไรที่แบบอร่อยอ่ะ เราเดินเที่ยวกันนะคะ Imperial World สำโรงชั้นหนึ่ง ใครอยากทำบุญก็ได้นะคะ บองชู อันนี้จะเป็นบรรยากาศชั้นหนึ่งค่ะ Imperial World สำโรงชั้นหนึ่ง เดินเที่ยวไปด้วยกันนะ ไม่เก่าเลยนะคะ ทันสมัยมาก แล้วมีครบทุกอย่างเลย ของซื้อของขาย ของใช้บันเทิง สุดยอดมากค่ะที่อิมพีเรียล แว่นท็อปเจริญนะคะ คอนเวิร์ส ห้องน้ำสะอาด ร้านทอง พื้นที่ก็ปรับปรุงกันไปเรื่อยๆนะคะ ของซื้อของขายเยอะมากเลย เราเดินดูรอบๆเลยนะ แค่ชั้นเดียวก็ไม่ไหวจะเที่ยวแล้วค่ะ ดูสิ เราว่าเราจะเลี้ยวขวา อุ๊ย มันมีอะไรน่าดูตรงนู้นอีก เดินอีก เพื่อนๆคะ นี่แค่ชั้นหนึ่งชั้นเดียว เสื้อผ้าของใช้ ของที่นี่เพื่อนๆเดินดูดีๆนะคะ ถูกนะคะ ถูก เคยซื้อแถวบ้านนะ เหมือนกันเปียบเลยมาเจอที่เนี่ย ถูกกว่าตั้งเยอะนะ เสื้อตัวหนึ่งนะ ถูกกว่าตั้ง50 บาทเนี่ย ว้าว บูธขายรถ โอ้โห คันนี้น่าซื้อมาก เราเดินมาจะสุดประตูหลังแล้วเราเลี้ยวแล้วนะคะ เราเลี้ยวแล้ว นี่เตรียมหนาวกันได้เลยอะ อะไรกัน 49 บาท น่าใช้จังเลย เดินกันต่อนะ นี่ชุดนักศึกษาสารพัดเลย ทุกรุ่นทุกระดับ โห ร้านทอง เสื้อผ้า ชั้นหนึ่งชั้นเดียวเลยนะคะเนี่ย นี่ชอบมาก <laughs> ชอบมาก มาทีไรนะ เสียตังค์กดทุกทีเลย พื้นที่เขาก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้เป็นชุดชั้นในสตรีนะคะ ชุดนอน ด้านนี้เป็นลิฟต์ค่ะ เป็นลิฟต์นะคะ อันนี้ก็เป็น ที่จอดรถนะคะ ถ้าเรามาจากด้านหลัง ทำบุญนะคะ ช่วงนี้เทศกาลกินเจทำบุญกัน อันนี้คือเราเข้าบิ๊กซีได้เลย เข้าจากด้านหลังไปทะลุด้านหน้าได้เลยนะคะ อุ้ยสุดยอดมาก นี่แค่ชั้นเดียวอะค่ะ 2 ชิ้น100อะเพื่อนๆ อันนี้5 ชิ้น200อุ้ย ชุดนอนสวยๆเลยนะคะ ของวาโก้ เราเดินทะลุออกมาแล้วนะคะ เมื่อกี้เราเข้าไปทางด้าน ประตูบิ๊กซี นี่ออกมาทางฮอแล้วแม็ก สวยเสมอนะคะ ใครเคยดูอะไรนะคะ เกมรักทรยศอะไรป่ะคะ จบไปแล้วสนุกเนอะ เครียดเครียด เฮียสุดยอดเลยอ่ะ อันกินนะคะ คนเยอะเลย รถแรกแจกแถมเลยนะ เสื้อผ้าน่ารักน่ารัก คาเฟ่อเมซอนค่ะ
พี่สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ มอเตอร์ไซค์ไหม อย่างที่บอกเพื่อนๆนะคะ ครบมาก นี่แค่ชั้นเดียวนะคะ ชั้นเดียว เราเดินจะครบรอบแล้วค่ะ เราเข้าไปจากด้านหน้า เราเดินมาจากริมถนนนะคะ ลงรถมาเข้ามา แล้วเราก็เดินวนชั้นหนึ่ง หนึ่งรอบ แล้วนี่ค่ะ ตอนนี้มีอินเวนต์นะคะ เทศกาลอาหารเจ ถึงจะเป็นเจนะคะ แต่แบบว่า อุ้ยหอมน่ากินมาก คนทานเจก็ดีเลยนะคะ คนไม่ทานเจก็ทานได้ อร่อยด้วยอ่ะ น้ำส้มสักขวด ข้าวยำแหนมสดพวกนี้เจทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย มีโต๊ะให้นั่งด้วย มาเที่ยวกันนะคะเพื่อนๆ Imperial World นี่แค่ชั้นหนึ่งเองนะคะ เตรียมเวลามาทั้งวันเลยนะคะ ทั้งวันเลย เดินมันทุกชั้นเลยนะคะ ลาเพื่อนๆไปนะ เทศกาลกินเจนะคะ เราก็ต้องมาสาธุเจ้าแม่กวนอิมค่ะ สาธุ สาธุนะคะ ให้ร่ำให้รวยมีความสุข ขอพรเจ้าแม่ค่ะ